โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบา ชุมทางถนนจิระ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของไทย พุทธศักราช 2558 ถึงพุทธศักราช 2565 แผนงานการพัฒนาโครงข่ายรถไฟระหว่างเมือง การพัฒนาระบบรถไฟทางคู่ ระยะที่ 1 ซึ่งที่ประชุมคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ เพื่อบริหารราชการแผ่นดิน เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 ได้มีมติเห็นชอบในหลักการกรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่งของไทย พุทธศักราช 2558 ถึงพุทธศักราช 2565 สำหรับลักษณะงานก่อสร้างในสัญญาที่ 3 เป็นงานก่อสร้างอุโมงค์รถไฟทางคู่ ระยะทางรวมประมาณ 8 กิโลเมตร เริ่มจากกิโลเมตรที่ 136+000 ถึงกิโลเมตรที่ 199+600 รวมไปถึงงานก่อสร้างและปรับปรุงอาคารสถานีและโยธาอื่น ๆ การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ว่าจ้างกิจการร่วมค้า ITDRT ประกอบด้วยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน กับบริษัทไรท์เทนเนลลิ่งจำกัด เป็นผู้ว่าจ้างก่อสร้างโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระสัญญาที่ 3 งานอุโมงค์รถไฟ พร้อมมอบหมายให้กลุ่มบริษัทที่ปรึกษาโครงการประกอบด้วย บริษัท Asian Engineering Consultant Group บริษัท MAA Consultant จำกัด บริษัทวิสิต Engineering Consultant และบริษัท WSP ประเทศไทยจำกัด เป็นตัวแทนวิศวกรติดตามตรวจสอบแผนงานผลงาน ความก้าวหน้าในการดำเนินการ รวมทั้งการแก้ไขปัญหา อุปสรรคต่างๆ และกำหนดให้วันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2561 เป็นวันเริ่มงาน และกำหนดเวลาแล้วเสร็จของงาน วันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 รายละเอียดงานก่อสร้างดังนี้ เป็นงานก่อสร้างอุโมงค์รถไฟทางคู่ใหม่ ซึ่งประกอบด้วย 1. งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ 1 กิโลเมตรที่ 136 ถึงกิโลเมตรที่ 141+850 เป็นอุโมงค์คู่รางเดี่ยว ตั้งแต่กิโลเมตรที่ 136+400 ถึงกิโลเมตรที่ 141+600 ระยะทาง 10,400 เมตร 2. งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ 2 กิโลเมตรที่ 144+400 ถึงกิโลเมตรที่ 145+50 เป็นอุโมงค์เดี่ยวรางคู่ ตั้งแต่กิโลเมตรที่ 144+840 ถึงกิโลเมตรที่ 145+100 ระยะทาง 260 เมตร 3. งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ 3 กิโลเมตรที่ 198 บวก 200 ถึงกิโลเมตรที่ 199 บวก 600 เป็นอุโมงค์คู่รางเดี่ยว ตั้งแต่กิโลเมตรที่ 198 บวก 380 ถึง 199 บวก 550 ระยะทาง 2,340 เมตร งานก่อสร้างโยธาและอื่นๆของโครงการ เช่นงานระบบระบายน้ำ งานรั้ว งานก่อสร้างระบบรางกว้าง 1 เมตร งานรื้อย้ายสิ่งปลูกสร้างและอุปสรรค รายละเอียดของกิจกรรมการก่อสร้าง Earthwork Hard Rock Excavation ดำเนินการขุดเปิดหน้าหินเนื้อแข็ง รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 130,000 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 280,000 ลูกบาศก์เมตร Tunneling Work Tunneling 1 Portal Work Ground Rock Bolt ดำเนินการติดตั้งหมุดยึดหินเพื่อเสริมเสถียรภาพลาดทางตัด รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 74 อัน ปริมาณงานสะสม 1,963 อัน Weep Hole Perforate PVC Pipe ดำเนินการเจาะรูระบายน้ำบริเวณลาดทางตัด รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 123 อัน ปริมาณงานสะสม 2,446 อัน Tunnel Work Tunnel Excavation for Support Class 3A ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้งซัพพอร์ตหินคุณภาพดี และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 11,044.62 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 52,789.79 ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Support Class 3B ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้งซัพพอร์ตหินคุณภาพปานกลาง และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 6,521 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 152,967.25 ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Support Class 5B ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้งซัพพอร์ตหินผุหรือดิน และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 356.39 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 14,289.35 ลูกบาศก์เมตร Shotcrete Initial Lining ดำเนินการช็อตกรีตภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 1,256.94 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 14,814.52 ลูกบาศก์เมตร Weld Wire Mesh ดำเนินการติดตั้งลวดตาข่ายก่อนการชัดกรีต รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 5,730 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 74,892.53 ตารางเมตร Waterproofing Membrane ดำเนินการติดตั้ง Waterproofing Membrane ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 275.86 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 275.86 ตารางเมตร Ground Rock Bolt ดำเนินการติดตั้งหมุดยึดหินเพื่อเสริมเสถียรภาพภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 1,053 อัน ปริมาณงานสะสม 18,319 อัน Pipe Forepoling ดำเนินการติดตั้ง Pipe Forepoling เสริมเสถียรภาพหลังคาอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 2,208 เมตร ปริมาณงานสะสม 8,676 เมตร Steel Rib ดำเนินการติดตั้งเหล็กโค้งค้ำยันหลังคาอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 27.50 ตัน ปริมาณงานสะสม 300.04 ตัน Invert Concrete ดำเนินการเท Invert Concrete ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 198.10 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 198.10 ลูกบาศก์เมตร Cross Drain 250 มิลลิเมตร ดำเนินการติดตั้งท่อระบายน้ำตามขวางภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 20 เมตร ปริมาณงานสะสม 20 เมตร Concrete Abutment ดำเนินการเทคอนกรีต Abutment ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 58.16 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 255.23 ลูกบาศก์เมตร Tunneling to Portal Work Ground Rock Bolt ดำเนินการติดตั้งหมุดยึดหินเพื่อเสริมเสถียรภาพลาดทางตัด รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 137 อัน ปริมาณงานสะสม 280 อัน Tunnel Work Tunnel Excavation for Support Class 3B ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้ง support หินคุณภาพปานกลาง และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 3,324.43 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 6,543.54 ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Support Class 4 ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้ง support หินคุณภาพไม่ดีและขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 2,927.91 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 5,716.75 ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Portal Support Class ดำเนินการขุดเจาะระเบิดและขุดขนวัสดุบริเวณปากอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 2,019.73 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 3,427.92 ลูกบาศก์เมตร Shotcrete Initial Lining ดำเนินการช็อตกรีตภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 221.92 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 1,064.87 ลูกบาศก์เมตร Weld Wire Mesh ดำเนินการติดตั้งลวดตาข่ายก่อนการช็อตกรีต รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 1,256.40 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 4,716.40 ตารางเมตร Pipe Forepoling ดำเนินการติดตั้ง Pipe Forepoling เพื่อเสริมเสถียรภาพหลังคาอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 924 เมตร ปริมาณงานสะสม 4,500 เมตร Steel Rib ดำเนินการติดตั้งเหล็กโค้งค้ำยันหลังคาอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 36.85 ตัน ปริมาณงานสะสม 72.19 ตัน Tunneling 3 Tunnel Work Tunnel Excavation for Support Class 3A ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้ง support หินคุณภาพดี และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 2,874.38 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 43,275 ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Support Class 3B ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้ง support หินคุณภาพปานกลาง และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 765.21 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 86,560.21 ลูกบาศก์เมตร Shotcrete Initial Lining ดำเนินการช็อตกรีตภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 92.93 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 8,951.65 ลูกบาศก์เมตร Invert Concrete ดำเนินการเทคอนกรีต invert ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 2,182.28 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 3,088.13 ลูกบาศก์เมตร การติดตั้ง main drain ขนาด 500 มิลลิเมตร ดำเนินการติดตั้งท่อระบายน้ำหลักภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 15 เมตร ปริมาณงานสะสม 585 เมตร Side Drain การติดตั้ง side drain ขนาด 250 มิลลิเมตร ดำเนินการติดตั้งท่อระบายน้ำด้านข้างภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 30 เมตร ปริมาณงานสะสม 1,170 เมตร Cross Drain 250 มิลลิเมตร ดำเนินการติดตั้งท่อระบายน้ำตามขวางภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 125 เมตร ปริมาณงานสะสม 130 เมตร Concrete Embedment ดำเนินการเทคอนกรีต Embedment ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 478.40 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 1,208 ลูกบาศก์เมตร Cross Passage 204 เมตร Tunnel Excavation for Cross Passage and Equipment Room ดำเนินการขุดเจาะระเบิดเพื่อทำ Equipment Room ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 894.88 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 1,484.53 ลูกบาศก์เมตร Shotcrete Initial Lining ดำเนินการ shotcrete ภายในอุโมงค์ บริเวณ Equipment Room รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 44.47 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 125.79 ลูกบาศก์เมตร ความก้าวหน้าของโครงการ เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 สามารถสรุปความก้าวหน้าของโครงการได้ดังต่อไปนี้ แผนงานประจำเดือนคิดเป็น 4.766% ผลงานประจำเดือนคิดเป็น 4.743% แผนงานสะสมคิดเป็น 36.063% ผลงานสะสมคิดเป็น 36.065% เร็วกว่าแผนงานคิดเป็น 0.002%